อ่าเอาครับสวัสดีครับทุกคนวันนี้กับกลุ่มบีจีพาเที่ยวนะครับ วันนี้เราจะพาทุกคนมาดูนะครับว่า คือวันนี้เขาเขาเขาแจกของแบบสองวันสุดท้ายเนี่ยเนี่ยอันเนี้ยอันเนี้ยอันเนี้ยทุกคนเห็นใช่ไหมเนี่ยอันเนี้ยอันเนี้ยอ่ะเอาถ้าเป็นคนแบบ คืออันนี้สำหรับคนคนแบบสายฟรีก่อนนะครับด้านนี้ก็สำหรับคนที่สายเติมนะครับ เนี่ย สายสายสายเติมก็นั่นแหละ ครับนี่ประมาณนี้นะ เราอ่านทุกคนตอนนี้ผมวาร์ปมันที่จุดตกตกปลาเรียบร้อย อ่ามีมีเพื่อนมานั่งเล่นเล่นด้วย อ่าครับทุกคนคือตอนนี้การตกปลานะทุกคนคือมันจะสามารถเอาไปแลกการ์ดได้ทุกคนเนาะไอ้เนาะไอ้การ์ดนั่นนะทุกคน คือสามคือว่ามันสามารถเอาไปแลกกับ พวกเอฟเฟกต์เอฟเฟกต์ดาบหรือหรือว่า สัตว์ เลี้ยงแค่แบบ เจ็ดวันเองเองครับทุกคนแล้วก็นอยนอยเท้าเจ็ดวันนะครับ แล้วก็ยังมีกล่องสมบัติกล่องสีฟ้าแล้วก็ กล่องทองด้วยนะครับ มีมีกล่องเพชรกับกล่องโอ้โห ได้ปลา ถ้าทุกคนรู้นะครับว่าปลาที่ผมตกไปเมื่อกี้มันคือปลาก็คอมเมนต์บอกด้วยนะครับ อ่ะ ตอบไปเลย เพื่อนในตกได้ได้ได้ตัวอะไรบ้าง เพื่อนไม่ตอบ โอเคครับทุกคน ตอนนี้ ผมกำลังตอนนี้ผมตอนนี้ผมไม่รู้นะครับ ทุกคนว่า เนี่ยเนี่ยทุกคนเห็นไหมผมขอบอกทุกคนเนี่ยเนี่ยสองวันสุดท้ายครับรีบรีบโหลดนะทุกคนเกมบล็อกเมนเนี่ยรีบรีบโหลดของของของดีจะหมดภายในสองวันนั้นรีบรีบรีบโหลดนะครับทุกคน เนี่ยได้ได้ปลานีโม่นะทุกคนเนี่ยคือต้องเก็บให้คือคือต้องเก็บให้ครบสี่น้อยก็ก็ได้เอฟเฟกต์ดาบมันทุกคน แบบคือคือจะกากแค่ขนาดก็ก็เถอะทุกคน คือยังไงก็ได้เอฟเฟกต์ดาบเท่ๆทุกคน อ่ะโอเค อ่ะตอนนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะลองมันแลกดูนะว่า จะได้เท่าจะได้สักเท่าไหร่ เอาล่ะลองแลกสิ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เมื่อกี้ผมลืมดู ได้แค่สามสามร้อยแปดแปดห้าเอง โอ้ยขาดอีกแค่สองร้อยเดี๋ยวเดี๋ยวผมไปไปตกปลาอีกสักครั้งนะครับ อ่ะ ไปกันเลย ไปกัน โอเค ซื้อกันเลย ยี่คำคำสั่งนะรหัสคำคำสั่งนี่ นี่เห็นไหมทุกคนนี่โคตรเท่นะเนี่ยแป๊บนึงนะ เฮ้ยลืมผมผมลืมด่าทุกคนแป๊บแป๊บนึงนะ นี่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 โคตรเท่ใช่ไหมเนี่ย เนี่ยเนี่ยเนี่ยแป๊บแป๊บนึงแป๊บนึงนะนี่นี่คนที่คือว่าเท่มัน นี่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  นี่นี่ เนี่ยอย่างเท่เลยนะ เนี่ยอย่างเท่เลย เพื่อนนายคิดว่าเท่ไหม โอเค โอเคโอเคครับทุกคน เนี่ยเอิมแป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวผมจะให้ดูครั้งสุดท้ายนี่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 ยังมียังมีรางวัลเจ็ดวันแล้วก็อีกเจ็ดวันซึ่งซึ่งใช้สามร้อยแล้วก็อีกด้านหนึ่งด้วยนะครับทุกคนอ่ะครับในสำหรับวันนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามสู่หนึ่งพันทุกเบอร์ไปกันไปไปครับเป้าไปกันเลย